ที่นี่สถานีปากคลอง ที่นี่สถานีปากคลอง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลอง ท่านลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านอย่าเดินทางไปกับขบวนรถนี้ โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสาร ขณะรถเคลื่อนออกจากสถา ที่นี่สถานีปากคลอง ที่นี่สถานีปากคลอง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลอง ท่านลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านอย่าเดินทางไปกับขบวนรถนี้ โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสาร ขณะรถเคลื่อนออกจากสถานี ที่นี่สถานีปากคลอง ที่นี่สถานีปากคลอง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลอง ท่านลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านอย่าเดินทางไปกับขบวนรถนี้ โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสาร ขณะรถเคลื่อนออกจากสถานี
รอก่อน รถมา
ท่านได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ ขบวนรถนี้ออกจากสถานีปากคลองแล้ว หยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถบ้านชุนจา สถานีแหลมตะโนด สถานีปากคลองในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะ ขอบคุณครับ
จังหวัดบ้านตูน ที่นี่มาไปเลย
โอเค ผมตั้งเป้าไว้กันนะ ขอบคุณมากครับผม